เอานะคน เรามาเจอพานสามารถครับนี่ เรามาหาพานสามารถครับเนี่ย
สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัวพี่น้องโอ้ยแมวเงี้ยเลยแมวเงี้ยเลยพี่น้อง
เพี้ยนตะเพียนตา
ตะเพียนตะเพียนตะเพียนนะ เออคนหมานเนี่ยพี่น้อง คนหมานคนหมานพี่น้อง
โอ้
โอ
ไหลจะหักละ
้ หมานหมานหมานพี่น้องเอ้ยคุณเนี่ย นั่นนั่นตกน้ำซ้ำเอ้
โอ้ ย
ยตะเพียนตกน้ำโอ้ย
สิได้ดิ พี่น้องเลย
มันวันเดียวขึ้นมาปวดพี่น้องเอ้ยมันติดตัวหัวเอา
โดนสิได้ตัวหนึ่ง
โซ่เปิดหัวคลิปงามๆกันนะไปเอ้ยหางเดียงจริงคืงพี่น้องหวานเจี๊ยบเยี่ยมหวานน้ำเนี่ย เอ้ยคัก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 เอาสวัสดีพี่น้องนะ
ดีครับพี่น้องปองปายให้กำลังใจกันในเด้อครับ
เอา อ้าว ไอ้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเป็นยังไงพี่น้อง
แล้วเดินเจอกันเถอะ บ่ได้หายไปไสหากินบ่ตรงกัน
อ่า คน
บ่ค่อยมีเวลา
อยู่คนละสะพานพี่น้องเอ้ย
อืม
เอา
แล้วถ้าถ้าถ้าชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืม ดีดีดี ถือคือตาของหันกันนะ ตึมตึม อยู่ใส่หรอพี่น้องเอ้ยตาย
เย็นๆยังมาเช้าป่ามันให้นมลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ป่ายังให้นมลูกอยู่
คักบ่พี่น้อง ปวดเนาะหมานอยู่เด้พี่น้องหมานอยู่เด้
เมื่อนี้เจอกันแต่เช้าเพราะว่าบ่ได้ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนนะ
คักคักคักพี่น้องผักเยอะครับเนี่ย
อืม ก็เลยออกมาหากินแต่เช้า
หาคนนี่ผักเยอะบรรยากาศเอาชมบรรยากาศโดยรอบเลยพี่น้องเนาะ
แล้วเคารพธงชาติกัน
นี่ นี่ เอา เคารพธงชาติเลยพี่น้องเอาเคารพธงชาติก่อนพี่น้อง นี่เอา เออเคารพธงชาติก่อนพี่น้องเคารพธงชาติก่อน อืม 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 ชมบรรยากาศครับนาคนนี่ มีแต่ผักตบครับ ผักตบเพียบเลย อืม แบบแป๊บครับ เออสุดยอดครับพี่น้อง เคารพธงชาติเคารพธงชาติ เนาะน้อง อืมอืม ตึมตึมแล้วเอาเอาโอ้โอ้ยสองเมียสองเมียพี่น้องสองเมีย
อู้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  อุ้ย
สองเมียไงเลยพี่น้องบุญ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 เอาดินเน่าเน่าดินเน่าเน่าเลย
แล้ว
คนหมานคนหมานพี่น้อง เอาเอาเอ้ยเข่าแล้วเรียบร้อย ลงเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะพี่น้อง คักวะคนหมานคนหมานพี่น้องเอาขึ้นมาครับนะ โซ่พี่น้องคนเด็ดส้มมาหมานคักหมานคักพี่น้องหมานคัก ไปนะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หืม คักขนาดพี่น้องโอ้
ปลาหนึ่งพี่น้อง
เครื่องถังแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
เครื่องถังแล้วเครื่องถังแล้วพูดยี่ถุงก็มีพี่น้องคนอ่ะ
อันนี้ อันนี้ปลาเกลือ
เอ้ยปลาเกลือพุ่นอ่ะ
นี่ปลาเกลือ
อ้วนอยู่ในถุง
ปลาเกลือพี่น้อง
อยู่ในถังกับเครื่องถังเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เมียใหญ่เด้อ โอ้ยสุดยอดคักขนาดพวน คนหมัน หมันแท้พี่น้องเอ้า
มาน้ำโมนะลูกเมียห้องเจ็บๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ตึมตึม ตึมตึม โอ้ยถือ ตาเดียวพี่น้อง บรรยากาศดีคักขนาดพี่น้องพูดนะ น้ำไหลพี่น้องเด้อน้ำไหล น้ำไหลดีพี่น้อง
เบิ่ง เศรษฐกิจบ่ดีปีนี้สามารถบ่มีงบประมาณมาหลอกคล้องเลยเหรอผักตบ
อืมพูดนะ ครับพี่น้องเอ้ยพูด
อืม
พูดนะ ผักหลายนี่ทางนี้มันยังโล่งเลยพี่น้องนี่อีกฝั่งบุญมีแต่ผักตบพุ่นน่ะหนาอึกเปิกอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีแต่ปลามันโผล่มาจากผักตบพอดี อ่ะ
อืม
ปลามันโผล่มาจากผักตบพอดีเลยพี่น้อง
กันลุ้นน้ำกัน
เอารุ่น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 โอ้ หัวเสียบลงน้ำซะเนาะ มิดซีดีอยู่พี่น้องแบบโอ้ยปุ่นปลามันอยู่กับริมผักตบพุ่นน่ะริมผักบุ้งพุ่น ปลาขึ้นดีดีพี่น้องเนี่ย
เอาไปแตะแตะอันนั้นปั๊บอันนั้นติดเลยเด้
ฮะ
คันนั้นไปแตะผักบุ้งอันนั้นติดเลยเด้เทียสองเทียสามหุ่น
เออ เดี๋ยว
ตักกับตักบ่ได้ได้บาท ไอ้ขึงเผิดแม่งเอง
ปลาเนี่ย
เขาเอิ้นอิหยังวะ
ปลาซ็อกเกอร์ว้าพี่น้องขึ้นตึบตับตึบตับอยู่เนี่ย
เออเออ
เต็มน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น ขึ้นใหญ่พร้อมเด้ เอามันมาแล้ว น้ำไหลแล้วมันมาเด้ปลามันบ่ได้อยู่นิ่งเด้ มันคือสกัดสี่สิบสกัดสี่สิบน้ำนิ่งจริงๆอยู่โอ้ตึกวะ
ดึง
ตึกวะ บ่มีเลยพี่น้องโอ้ยเนาะ เวลาเฮา
ใจใจเย็นพูด
ให้พี่น้องรุ่นเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ฮะ คักเหรอวะพี่น้องเอ้ย นู่น
ใจเย็นพี่น้อง ไอ้ล่อปลาเต็มถุงก็จะเฮ็ดปลาอะไรเนี่ย
อืม คักคักพี่น้องเอ้ยป่ามื้อนี้
มี
ถือว่าหมานี้ได้พี่น้องเครื่องถังแล้วตัวใหญ่ตัวน้อยก็ยังใส่ถุงนี้ได้พี่น้องนั่นปลากงปลาเกลือ คั่วแล้วพี่น้อง สุดยอดครับคนหมาน
เครื่องถังนี่มีแต่ขวดน้ำ
เอาเอาตึมตึม ตึมตึม โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยปล่อยหนังเงือดตาย
<laughs> อีหยังมัน
ว่าได้รุ่นเนาะว่าเต็ม
อีหยังมันจะทำจากกันสี่สิบเกิน
นี่พี่น้องเอ้ย
ครับแปดสิบเกิน
อืม
หางมาซื้อได้เลยพ่อได้เวลา
อันนี้มันเป็นหมอกควันหรือมันเป็นหมอกไอ้
ที่
นั่นเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้าพี่น้องโอ้ยจนเหลียวสิบ่เห็นต้นไม้พี่น้อง โอ้ยขนาดอยู่บ่ได้อยู่ในตัวกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะ
เบิ่งเด้อ
นี่
เขาหายใจบ่ออกเป็นไข่เล็กน้อยเป็นไข่ท้องเสียกันเต็ม
โอ้ คนพี่น้อง บรรยากาศ เว้นกำลังขึ้นค่ะแต่เว้นก็ยังแดดยังส่องบ่ทะลุพี่น้องเอ้ย พี เอ็ม สองจุดห้า เอา
จักสองจุดห้าสองจุดแปดแล้ว กรุงเทพถือกันกองไว้สองจุดห้าบ้านเฮาก็เบิ่งกองก็ดีสองจุดแปด
หืม สามจุดศูนย์
เอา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 กระพงกระพง
อ๋อถือแล้วโอ้ยกระโดดออกไปตัวนึง โอ้โหโอ้โมเมน
กระพง สังขวัต
โอ้ย
สังขวัต
สังขวาสหรือมัน
สังขวัต
ไอ้สวายหน่อยนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวตะเพียนก็ได้ตะเพียนได้ตะเพียนก็ได้อยุตัวนึง
สังขวัต สังขวัต
โอ้ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง เอาตะเพียนตักเอานั่น หัวเสียบมันก็เป็นอย่างตะเพียนนั่น นี่นี่พี่น้องตะเพียน ข้าแรงแงงอยู่นี่ เอ้ย อ๋อ
ประคองไว้ซื้อประคองเงาไว้ซื้อ
อ๋อ จับไว้ดึงหัวออก เอ้ยย่อคนหมานให้มากกับหมานยังสิละ
ก็ได้ใส่แต่ของเขาบริจาคไงล่ะพี่น้องเอ้ยเขามีความเมตตาสงสารลูกกำพร้าเนาะ ลูกเมียห้องเจ็บๆอยู่
ครับพี่น้อง แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งมันกระโดดออกเลยปลาตะเพียนไหม มีตะเพียนตัวหนึ่งกระโดดออก
ปนิน
อันนี้นะปลาตะเพียน
ปนิน
อ๋อโอ้ยหวานเจี๊ยบพี่น้อง สองแต้มนะพี่น้อง อันนี้นี่เนี่ย
สังฆวาส
มันโมแมนสังขวาสสังขวาสกับตัวนี่น้อยดอกสังขวาสอันนี้ตะ
สังฆวาส
สวายน้อย
โอ้ย
โอ้ยเสื้อข่อยเลย
เบิ้งเบิ้งหัวเนี่ย เนี่ยเบิ้งหัวป่าเนี่ย
มัวอีหยัง มัวสังขวาสตัวสองสามนิ้วสองนิ้วนี่
ว่าตัวนี้ก็มีเด้ตัวใส่นี่
มัวมีมัวมีอย่ามาเถียงอันนี้สวายน้อย มัวจักหอดปลาสวายมัวจักหอดสังขวาสเนาะ
ก็คนบ้านนอกเนาะ
โอ้ยตายสังขวาสมันโตใหญ่สุดสามนิ้วนี่
เนาะอี อีหยัง พ่อก็ชอบคือเก่า
ตัวใหญ่สุดสามนิ้วสังขวาส เอาอีกแล้วอีกแล้วโอ้โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว หนึ่งแต้มครับงามๆอยู่ โอ้ยตัวตะเฮาว่าบ่มีป่าพี่น้องเอ้ย สิเต็มถังล่ะพี่น้อง
มื้อนี้มันเพิ่งฟุกมื้อนี้ละ
อืม พวกดอก ตัวตะเฮาว่าบ่มีป่า
มาเมื่อวานก็ได้ มาเมื่อวานจับเกือบสิบโมงนี่ได้แค่สามโลนึงเนาะ
แม่นดอกบ่แม่นดอก
มื่อนี้เสีย
ถ้าบ่ได้ปลานั่นคือสิบ่มาดอกมาทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
ก็จะมาตัวเฮ็ดจังได๋ไปของผลมัน
เออ
เล่า
บ่
สภาพมันสูงเจ็บในเอิกเบิดแล้วเห็นบ่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เสือขาดเบิดแล้ว ได้บ่ได้ก็ไปเก่าตัวก็เห็นเห็นอยู่ เนี่ย
ตัวนี้บ่มีพี่น้องน้ำไหลเด้ น้ำไหลแห้งอยู่เด้นี่
เดี๋ยวอยู่ข้าไปเอาไปดูกระพงอยู่ แพ้กระแต
แม่นบ่
อืม
อืม
บักเหง้าข้าพี่
เออ
สาวสิมันค่อมมันนี่ไปไหมวุ้ยหัวเกือบทิ่ม
บ่แม่นดอก
เอาอีหลี
คันจะโดใหญ่นั่น
บ่บ่แม่นแค่โดบักไอ้นี่ติ บักกระพงนี่ติ
แม่น
เออไงอีหลี
บ่เห็น
หางหางมันอยู่จังจอมย่อนี่เนาะบานขอบไอ้หัวมันผ่าดลุยไปจังซี่ไหม
อืม
อ้าที่พ่อแม่
แต่บ่แม่นย่อข่อยน่ะบ่อยู่ดอก
แม่นแล้วคน
ที่โตข่อยยากก็ไว้
ของ
หึหึหึ
ของเสียเขาเนาะ
โอ้เงียบเลยพี่น้อง
เอ้า
ถือสองเปิดเงียบเลย ว้าย
เย็น
เย็นอย่างเดียว เย็นยังได้แดดออก
ยืนถ่าบ่ได้เด้บัด
อืม
คันยืนคันยืนซื่อมัน มันเบื่อจ้ะ
บางนี่ผักตบเต็มเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ยอยู่เนี่ยแน่นอึกตึกเลยพี่น้องเอ้ยผักตบ พุ่นน่ะ หนาจนบ่เหลียวหอดเห็นหอดน้ำเลยพี่น้องพุ่น อ้าผักตบอีหยังมาหลายมาหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่น ยาวจนหอดพุ่นพี่น้อง ผักตบ ใครเด้มันยังยกได้ฟังนี่ ปลาขึ้นอยู่พุ่นพุ่นพี่น้อง เตรียมเสียงแล้วเตรียมเสียงแล้วทางคุณพี่น้อง เตรียมเสียงแล้วเตรียมเสียงแล้วพี่น้องเตรียมเสียงแล้ว
เอาหัวหน้าหัวหน้า
เฮ้ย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 
โอ้
ไปล่ะ ไปล่ะโอ้สองเมียเลยคุณน่ะ ดินนาวๆเลยพี่น้องพุ่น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  เอ้ย
ด้วยความสามารถและประสบการณ์
คักบ่พี่น้องเอ
ที่อาสาทำงานเป็นสจมาหลายสมัยก็เป็นที่รักของทุกๆคนด้วยประสิทธิภาพที่พร้อมทำงาน
้ย เอา
ที่ให้มันคึกคืนก็สกัดที่สิบมันก็บ่คึก
ทันที อดีตสจ ทวี
คัก
บ่คืนแล้ว
งาขำ
บ่พี่น้อง
เนาะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมากราบอาสารับใช้
เออ ทางนั้นว่าบ่มีป่าบ่มีป่ามันลอยเอาอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยตาย
มาเขตสามบางปะกง ทำงานต่อพร้อมสามพลังนายกก้อย
นี่มันคึกคืนก็สกัดที่สิบ
ทีมรวมใจพัฒนาโปรดเลือก
สกัดที่สิบสกัดแปดสิบมันก็
ว่า
อดีตส
บ่คึกคืนนะอัน
ว่าว่า
จทวีงาขำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสจเขตสามอำเภอ
นี้ไม่ได้ลูกป่าพันป่าพี่น้องผมจะไปเลี้ยง ไปเลี้ยงกันใส่แก้วหมดละ
ย่านแต่เฮามายกน้ำ
บางปะกง รับใช้
ทั้งบวกเขา
พี่น้องบ่ได้ปลาบ่ได้ปลาซั่นว่า
ทั้งบวกเขาไม่ได้พี
ว่าว่า
ปลาคอไม่ได้พี
โอ้ยย่านแต่เฮามายกน้ำ
เจ้าของแม่จักปลาคอหน้าตาเป็นแบบไหน
เอ้า
ลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ตึมๆ
โอ้พอถ่ายตับหายเลย
เออยามเฮาบ่ทายเดี๋ยวนะติดเอาติดเอาพี่น้องเอ้ย เอิ้นเฮามาเฮาแล่นมาแล้วตะฟังพุ่น ปวดหัวนำเลย
ย่ำบ่ถ่ายนี่
อืม
ย่ำบ่ถ่ายนี่ พอได้อยู่ตักอยู่เด้เทละโตสองโตพี่น้อง
คักขนาด คักเนาะคักเนาะ
ออกกำลังกายด้วย
เอา เอา เอาพี่น้อง รุ่นมันกันนะ งามๆจะเปิดกันนะ
บ่มี อืม
โอ้ยตายยังกับบ่มีอย่างเดียวพี่น้อง พุ่นปลาขึ้นอยู่พุ่น
ใจเย็น เฮ็ดจั่งใดขึ้นอยู่หมุนบ่แล่นมาหาญ้อเนาะ
ปลามันมีแต่ปลาซ็อกเกอร์มันก็ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
เกิดดิ
ตุบตับตุบตับอยู่ ขึ้นดีขนาดพี่น้อง
จั่งใดเพิ่นก็ให้กำลังใจก็ล่ะหมานบ่หมานก็ได้
อืม อืม
เนาะพี่น้องอย่าทิ้งกันเด้อ
อ่านซ้ำ
แอ๋กะด้อกะเดี้ย
อ่านสามารถ หักเลยพี่น้องเอ้า นี่กันนะ เขาพวกเขาเตรียมหยิบขั้วป่าแล้วพี่น้อง ตื้มตั้มตื้มตั้ม
บ่มี อืมตัวนึง
อยู่ใส่ละ
เนาะ
มีอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันเอ้
มันลอย
ยจะอยู่ใส่ละ ตายพี่น้องเอ้ย
เออ
ขั้วป่าแล้วพี่น้องผมจะขั้วป่าแล้ว เอาส่งผลงานส่งผลงานหน้าคนได้ส่งกัน
เอาน้ำก่อนหัวหน้า เอาน้ำก่อน
เร็วๆโอ้พี่น้อง นี่อยู่ในถุงก็หลายเลยพี่น้อง อยู่ในถุงก็เยอะเลยนะคนเอ้ย บรรยากาศครับบรรยากาศได้เลยนี่ โดยรอบ มันก็มีแต่ผักตบ ฝั่งนี้ยกไม่ได้นะมีแต่ผักตบครับ ยกได้ฝั่งเดียวแล้วพี่น้องเด้อ นี่ ยกได้แต่ฝั่งนี้ครับ ผักตบมันมาติดใต้สะพานมันก็อยู่เนาะ ฝั่งทางนี้มันก็เลยโล่งครับพี่น้องยกได้ฝั่งเดียวแล้วทางนี้ ยกได้ฝั่งเดียวพี่น้องนี่ ยกได้ฝั่งเดียว นอกนั้นก็ยกไม่ได้แล้ว ตะวันกำลังออกแล้วนี่ แสง พระอาทิตย์กำลังส่องนะพี่น้องเนาะ เอา เปิดส่งงานนี่นะคนในส่งกันเนี่ย ส่งงานส่งงานหน่อย ใส่สวยๆให้นานๆชมกันหน่อย เป็นยังไง
ชั่วโมงกว่าๆ
โอ้
เดี๋ยวหลายคือ เขาก็บ่ได้เนาะเขาบ่หมาน
ชั่วโมงเดียวได้พี่น้องนี่เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอา เปิดฟ้าเปิดพระอบหน่อย เดี๋ยวเขาเอาขึ้นหน่อยพวกเนี้ยพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ สมองกูจะสมองเดียวได้พี่น้องโอ้ยพุ่น คักคักคักนี่แต่บอกหัวเขียวๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
จะลูกปลาพันปลา
เอ้ยคักคักคัก โพดโพดอันนี้อยู่ในถุงอยู่มีเลยพี่น้องนี่ อันนี้ใส่ปลาเกลือปลาแห้งครับนี่ กำลังขีคั่วเลยพี่น้องอันนั้นใส่ปลาหนึ่งปลาต้มพี่น้อง โพดโพด เอ้ยคักขนาดฮะ
เดี๋ยว
เตรียมเขียงแล้วพี่น้องพุ่นอุปกรณ์มันจะคั่วปลา ของแท้เนาะ เอาปิดท้ายกันนะ ปิดท้ายได้สวยต้องเปิดกันนะ ตึมตึม ตึมตึม โอ้พี่น้องว่าปิดท้ายเลยเอ้า ในทำหนึ่งนี่นะ
ครับ จังไดก็ฝากติดตามได้เลยพี่น้องเด้อ มันนี่มาแต่เช้าแน่นี่ตอนนี้แปดโมงกว่า มาเจ็ดโมงชั่วโมงกว่าๆพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ถึงโตบ่ใหญ่ก็อดทากินเอาครับ ฝากช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยเด้อครับเด้อพี่น้อง
เอานะนะทุกคน นะครับนะทุกคนเราก็มีประมาณนี้แหละผลงานเรา ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายหมานอยู่ครับพี่น้องตัวใหญ่งามๆเลยเจ๋งเป้ง